ดินี่ นี่ยึกยืยยืยยืยอย่างเงี้ย นี่ แล้วต้นไม้ใหญ่ไหมต้นไม้ใหญ่ ก็ใบเยอะๆหน่อย โอ้นี่ใครน่ะกรหรือเปล่าน่ะ ใครเนาะโอ้สวยจังโอ้โหวาดรูปเก่งขนาดนี้เหรอเนี่ย หืม ก่อนก่อนวาดรูปเก่งขนาดนี้เลยเหรอครับ หืม โอ้สุดยอดเลย อืม วาดได้ไงอ่ะ ก่อนวาดได้ไงอ่ะ โอ้
เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วยังไม่ได้ระบายสีเลย ถ้าเป็นพีนะจะมีเครื่องบินบินด้วยนะก่อนก่อน นี่เครื่องบิน บินผ่านวัดเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะเครื่องบินบินผ่านวัดโอ้ บินเจ็ตเลยไหมเนี่ยโอ้โห ก่อนต้องใส่ชุดเครื่องบินด้วยนะ พีว่านะ ก่อนนั่งขับอย่างนี้ว่ะ เป็นยังไงเนาะเครื่องบิน เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เครื่องบินเจ็ตเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ นี่ มีไอพ่นด้วยไหม
ไม่มี
มีไหมครับ มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ นี่เครื่องบินบินผ่านฟุบฟุบ นี่แล้วก็มีใครอีกเนาะก่อนชอบอยู่ใครเนาะ โอ้โห อยู่กับ ใครเนาะคนนี้
น้องออน
หืม
น้องกร
โอ้น้องกร